โอ้ยไปหามึงเอ่อคนงานเขากันเลยไป
ไปไป โอ้คือใคร
เอ้า
มานั่งตู้เอ็ดยังนี่
แม่นหยังล่ะนี่
โอ้ยยกหนักจ้า
ยกยกยกเผายกแล้วพาไปเฮ็ดทางบุญกับเปิดซอยเพิ่น
โอ้ยเฮ็ดไปได้แล้วยกไปได้แล้วจ้าปวดแอว
เปิดเอวไปหยังก็เปิดเอวแบบท้องวะเนี่ย
ท้องจ้า
ท้องจะเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ไหวก็บ่ต้องเฮ็ด
โอ้ย
ว่าเจ้าเฮ็ดซ่าก็ต้องเฮ็ดซ่าถึงเฮ็ดบ่ได้
เห็นไหม
ขอนะจ้าขอเฮ็ด
ขอก็บ่ได้ดอกเพราะเจ้าเฮ็ดซ่ากว่าหมู่
บ่ได้ เฮ็ดเวียกบ่ได้
เห็นบ่หมู่เพิ่นน่ะเฮ็ดอันก็ได้หลายกว่าเจ้าสิมาจ้างมาจ้างก็เฮ็ดงานจังนี้บ่ได้
โอ้ย
มื้อแรกมาเอาเงินก็มื้ออื่นบ่ต้องมาเฮ็ดงานเลย
กลับบ้านพรุ่งนี้มาต้องมาเฮ็ดเดี๋ยวหาคนใหม่มาเฮ็ด
เออ
สิเอาหยังเงินหยังเรื่องลูกเนาะจ้าเนาะ
เฮ้ยบ่ได้ดอกจังซี่จักอิหยังนี่ก็เลย โอ้ยโอ้ย
หยุด
โอ้ย
ห้ามเลิกจ้างลูกจ้างหญิงเพราะเหตุมีครรภ์ ตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานภาคเกษตรกรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้ามนายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างหญิงเพราะเหตุมีครรภ์ ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนกฎกระทรวง ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
โอ้ป้า ย่าย่าป้าถอนนี่ไอ้นี่ตรงนี้ข้างหลังนี่ น่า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 
ซอยซอย
น่าน่าย่า น่าน่าเห็นป้าบ้างย่าถอนถอนถอนอย่าโอ้อย่าโอ้รีบรีบทำ
เฮีย
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเฮียค่ะ หนูพาน้องมาสมัครงานนะคะเฮีย
เอาเด็กที่ไหนมาแล้วนี่
น้องสาวหนูจะปิดเทอมพอดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ ยังไงเรา
จักปีแล้วนี่
สิบสามสิบสามปี
สิบสิบสามค่ะ
สามปีพอดีแล้วถึงว่าเอิ้นว่าเดี๋ยวหลายเลยให้เพิ่นช่วยกันแน่
จ้า
อืม
ช่วยเฮ็ดช่วยแล้ว
ช่วยเฮ็ดแล้ว
เฮียสิให้ค่าจ้างมื้อละจักบาทคะ
เอาสักร้อยห้าสิบพอเนาะ
ยังบ่ใหญ่เนาะ
สักร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทเอาบ่อีหล่ะ
เอาบ่อีล่ะ
เอาจ้าปิดเทอม
เริ่มเฮ็ดงานมื้อนี้เลยเฮ็ดงานเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ
จ้า
เฮ็ดงานมีหมู่มีหยังบ่ล่ะ
มีอยู่ค่ะ
เออ หาหมู่หาหยังมาเฮ็ดนำเด้อ
จ้า
ค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
อิหยังอยู่นี่
หยุด ห้ามจ้างลูกจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้ามนายจ้างจ้างลูกจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนกฎกระทรวง ซึ่งมีโทษปรับตั้งแต่ สี่แสน ถึง แปดแสน บาท หรือจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ
โอ้ยเฮ็ดยังน่ะ
ยกไม้จ้า
โอ้ยยกอันหนึ่งแค่สามสิบโลเองยกหลายๆอัน
ยกบ่ไหวจ้า
ยกไปเลยสามอันนั้นยกให้ไวๆ อึ๊บตัวก็ใหญ่แรงมาออกอึ๊บ เร็ว
เผายกเผายกเผายกเราไปหาเฮ็ดต้องเก็บบ่เงิน
เป่ายกเร็วๆ เขารออยู่นู่น เดี๋ยวบ่บ่แล้วนะ
ยกบ่ไหวจ้า
อ้าว
หยุด
มาอีกแล้ว
ห้ามให้ลูกจ้าง ยกของหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้ามให้ลูกจ้างในงานภาคเกษตรกรรม ยกแบกหามหาบลากทูน หรือเข็นของหนักได้ไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด สำหรับลูกจ้างชายไม่เกิน ห้าสิบห้า กิโลกรัม สำหรับลูกจ้างหญิงไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลกรัม สำหรับลูกจ้างเด็กหญิงไม่เกิน ยี่สิบ กิโลกรัม ทั้งนี้หากนายจ้างฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงดังกล่าว มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
มามามาเงินเด้อมาเงินเดือนเด้อ
แม่มา
เงินเดือนออกแล้วเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยเงินเดือนออกแล้วเงินเดือนออกแล้ว
มาพี่แดง
ไปกินหมูกระทะไปกินหมูกระทะมื้อแลง เงินเดือนออกแล้ว เย้ ไปกินหมูกระทะกันนะเฮาเนอะ
มามามาแต่ละคนมันนี่เงินออก
จ้าเฮีย
ค่ะ
เออแต่ว่าช่วงนี้ออเดอร์บ่หลาย เฮียเลยอยากว่าสิอยากจะ เอ่อเอาของเปลี่ยนเป็นเงินเนาะเดี๋ยวเข้ามาไกลๆนะเว้ยมาเอาเงินน่ะ
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
จ้า
เอา
เราจะได้ได้ยินกันทุกคน
เอาบักแตงไปก่อน
เอามาแกงบ่คะเฮีย
เอาแตง
เงินเด้อจ้า
เอาไปก่อนเอาไปแตงเอาตัวไปก่อน
เอา ปักตัวนำ
เอา
ถ้าทำไมพอไปหลกเอาอีก
อืม เออเอาบักตัว
ค่าจ้างจ่ายเป็นบักทั่วบ่คะ
สำนีตี
ไปให้แดงนั่นบุญปลาอยู่สามันเด้อลงไปเอารถแทนเงินน่ะ
โอ้ยน้อเงินก็บ่ได้
เออ
เอาออเดอร์ช่วงนี้ออเดอร์มันบ่ค่อยมีก็ซอยๆเฮียแน่
ช่วงโควิด
เพื่อสิเอาเอาของเอาของแทนเงินไปก่อน
นี่ช่วงโควิดเขาไม่ค่อยมารับของ
อืม
เอากินบักทั่วเข้าใจ
เอาอันนี้ไปก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าได้เงินส่งออกได้ก็เดี๋ยวมาค่อยมารับเงิน
เออ
หยุด ห้ามจ่ายค่าตอบแทนการทำงานเป็นอย่างอื่นนอกจากเงินตราไทยเท่านั้น ตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้ามนายจ้างจ่ายการตอบแทนการทำงานเป็นอย่างอื่น นอกจากเงินตราไทยเท่านั้น ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนกฎกระทรวง มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
เย้
เย้
หากท่านพบเห็นปัญหาการใช้แรงงาน สามารถต่อสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สาม หรือสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ตั้งอยู่ศาลากลางจังหวัดชั้นสอง ตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู โทร ศูนย์สี่สอง สามหนึ่งหก เจ็ดสี่สอง